สวัสดีครับ หลังจากนิสิตได้เรียนในตอนที่สามไปแล้วนะครับ การบริหารการผลิตและการดำเนินงานนะครับ ก็รู้กระบวนการขั้นตอนอะไรทั้งหลายนะครับ แล้วทีนี้นะครับก็มาถึงตอนที่สี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายนะครับ การจัดซื้อ และการบริหารสินค้าคงเหลือครับ การจัดซื้อนั้นนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นต้นทุน ส่วนใหญ่เลยจะอยู่ที่นี่ แล้วก็ทีนี้ครับจะซื้อแพงซื้อถูกซื้อถูกต้องไหมซื้อเหมาะสมไหมนะครับอ่านะครับมันจะรั่วไหลอะไรไหมก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับพอซื้อมาแล้วถ้าเกิดซื้อเป็นในเรื่องของสิ่งของพวกนี้คุณก็ต้องมาบริหารสต็อกกันนะครับ มันก็อยู่ที่นโยบายครับ ว่าเราจะจัดซื้อยังไงทำเองหรือซื้อเราทำเองก็ได้แต่บางครั้งทำไมเราถึงซื้อครับเพื่อประหยัดเวลาแล้วเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ใช่ไหมครับเหมือนทำเก้าอี้เนี่ยร้านอาหารคุณทำเองก็ได้เพราะคุณเป็นช่างไม้แต่เอ้ยซื้อมาเลยดีกว่าจากร้านเฟอร์นิเจอร์เพื่อเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก็ต้องตัดสินใจเอานะครับว่าจะทำเองหรือซื้อนะครับ บางครั้งซื้ออาจจะแพงกว่าแต่มันสะดวกในหลายๆอย่างเราไม่ต้องมาทำเองใช่ไหมครับหรือบางทีซื้ออะไรครับระบบไฟฟ้ามาแทนที่คุณจะมาเดินไฟฟ้าเอง ซื้อจากแหล่งเดียวหรือหลายจากหลายแหล่งถ้าเกิดซื้อจากแหล่งเดียวแสดงเขาผูกขาดซัพพลายเออร์อาจจะมีอำนาจต่อรองสูง แต่ถ้าเกิดคุณซื้อจากหลายแหล่งก็แสดงว่าอะไรครับคุณกำลังสำรวจตลาดว่าราคาที่เหมาะสมเป็นไงและสร้างอำนาจต่อรองในการซื้อด้วย <coughs> นะครับ ซื้อจากผู้ผลิตโดยตรงหรือซื้อจากคนกลางถ้าเกิดซื้อจากคนกลางนั้นคุณก็ต้องซื้อแพงขึ้นเพราะคนกลางจะช่วยจัดหาอะไรมาแล้วบางทีขนส่งมาถึงกิจการนะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อจากผู้ผลิตเองบางครั้งนั้นคุณจะต้องอะไรครับมีค่าใช้จ่ายในการขนส่งเองอีกไหมและต้องไปควานหาผู้ผลิตมานะครับมันก็มีข้อดีข้อเสีย และการซื้อว่าคุณจะเจรจาต่อรองทีละรายทีละรายหรือเปิดประมูลแล้วให้เขาแข่งขันเข้ามานะครับ โดยเฉพาะว่าในภาคธุรกิจส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเจรจาต่อรองมากกว่า ทำสัญญาระยะสั้นหรือระยะยาวถ้าเกิดการซื้อสัญญาระยะสั้นนั้นแสดงว่าเราไม่ได้ซื้อบ่อยๆ และบางครั้งซื้อแค่ครั้งเดียวแล้วก็ใช้งานได้ยาวเลย แต่การซื้อระยะยาวส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้บ่อยๆนะครับเพื่อมาใช้ในการประกอบธุรกิจ ฉะนั้นเลยวางแผนไปเลยครับซื้อระยะยาวนะครับ หรือบางทีเป็นการซื้อต่างตอบแทนผมช่วยคุณคุณก็ต้องช่วยผมนะใช่ไหมครับ เป็นข้อแลกเปลี่ยนกันนะครับหมายความว่าอะไรผมขายอะไรครับพวกสารเคมีน้ำยาล้างรถอะไรทั้งหลายแล้วทีนี้นะครับนะ ทางคุณมีอะไรครับขายน้ำมันเพื่อมาเติมรถผมเพราะรถผมที่เซลวิ่งเยอะก็มาแลกเปลี่ยนกันไหมนะครับต่างคนต่างช่วยซื้อนะครับ แล้วก็ให้ส่วนลดในการซื้อถ้าเกิดซื้อเยอะๆนะครับอย่างเช่น หรือบางครั้งเราเป็นรายย่อยมากๆรวมตัวกันซื้อเพื่อสร้างอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์ก็ได้การซื้อล่วงหน้าก็สำคัญครับ เพราะว่ามันจะช่วยวางแผนของเราว่าไม่มีการขาดแคลนสินค้า นะครับหรือที่บริการที่จะให้กับเราในระยะยาวนะครับผมเคยเจอผู้ค้าพ่อค้ากล้วยทอดรายหนึ่งนะครับเขาทำซื้อทั้งสัญญาหนึ่งปีเลยครับ ว่ากล้วยในราคานะครับกิโลละสิบหกบาท ถ้าเกิดช่วงที่มันแพงยี่สิบสองเขาก็ได้ราคาสิบหก ช่วงราคาเหลือสิบสองเขาก็ต้องซื้อสิบหกนะครับแสดงเขาต้องบริหารความเสี่ยงนี้แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือได้วัตถุดิบมาทำกล้วยทอดตลอดเวลานะครับไม่ขาดแคลนร้านขายกล้วยทอดก็เปิดได้ทุกวันนะครับหรือจัดซื้อตามงบประมาณครับต้องควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายครับแล้วมันจะทำให้ต้นทุนเราสูงดังนั้นเราต้องมีงบประมาณตั้งไว้นะครับ ปัจจัยที่ต้องพิจารณาในการจัดซื้อ คุณภาพที่ถูกต้องนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้คุณภาพที่สูงเกินไปในบางครั้งแต่มันต้องถูกต้องกับการใช้งานของเรานะครับ ว่าเหมือนเม็ดกาแฟเนี่ยคุณจะตั้งราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็นระดับพรีเมียมเม็ดกาแฟก็ต้องแพงแต่ถ้าเกิดว่ากาแฟที่อะไรครับไม่ใช่ระดับนั้นเป็นกาแฟแบบในท้องถิ่นราคาถูกต่อนะครับที่เราจะขายต่อแก้วคุณภาพก็อาจจะต้องลดลง ราคามันย่อมสัมพันธ์กับคุณภาพนะครับของดีราคาถูกไม่มีมีแต่ของดีราคายุติธรรม ซัพพลายเออร์ที่ถูกต้องคำว่าที่ถูกต้องก็คืออะไรครับ เวลาเราเรียกอะไรไปนะครับเราสั่งซื้อเขาจำนวนชิ้นต้องถูกต้องถูกประเภทถูกขนาดนะครับนะน้ำหนักก็ถูกต้องราคานะครับนะก็ต้องถูกต้องไม่ใช่ไปสั่งร้อยชิ้นได้มาห้าสิบชิ้นหรือสั่งร้อยชิ้นส่งให้เราร้อยห้าสิบชิ้นนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับ เวลาที่ต้องการเหมาะสมเช่นกัน คุณสั่งซื้อนะครับแล้วคุณต้องการใช้ในเวลาไหน ไม่ใช่มาผิดเวลาเกิดคุณเป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้าง เขาส่งวัสดุก่อสร้างมาหน้าฝนเกิดอะไรขึ้นครับสต็อกมาจมที่เราเพราะผู้รับเหมามักจะอะไรครับงานก่อสร้างไม่คืบหน้าในช่วงหน้าฝนอะไรทั้งหลายนะครับดังนั้นเวลาต้องเหมาะสมด้วยครับถ้าเกิดไม่เหมาะสมเกิดมีปัญหานะครับหรือเป็นอะไรครับร้านจำหน่ายเสื้อผ้านักเรียนมันก็ต้องมาก่อนไหมใช่ไหมครับคุณต้องสั่งซื้อก่อนไหมครับนะ แล้วก็สินค้านั้นต้องมาถึงตอนสักเดือนมีนาไหมเพราะช่วงเปิดเทอมจะอยู่พฤษภาใช่ไหมครับหรือต้องมาก่อนกุมภาด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่เสื้อผ้านักเรียนอาจจะเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนสมุดอะไรทั้งหลายนะครับปริมาณที่เหมาะสมครับถ้าเกิดสั่งซื้อเยอะเงินจมในสต็อกเยอะถ้าเกิดน้อยเป็นไงครับสินค้าขาดมือก็ขาดโอกาสในการหารายได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นคุณต้องมาบริหารสต็อกนะครับบริหารสินค้าให้ดี อย่าลงทุนในสินค้าไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปตรงนี้ต้องเป็นไงครับต้องมีสถิติข้อมูลว่าช่วงไหนขายดีขายไม่ดีช่วงไหนควรจะเก็บไว้เยอะเพราะว่าลูกค้ามาซื้อเยอะช่วงไหนน้อยเหมือนคนที่เป็นรีสอร์ทเนี่ยการซื้อตุนอาหารหรือเครื่องดื่มทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวเป็นไงก็ต้องซื้อน้อย เพราะลูกค้าน้อยแต่ถ้าเกิดช่วงไหนเป็นฤดูการท่องเที่ยวก็ต้องอาจจะซื้อเยอะเพื่อมีสินค้าพวกเครื่องดื่มพวกอาหารไว้คอยบริการให้กับเขานะครับ พอปุ๊บซื้อได้เหมาะสมไม่ได้มาจัดเก็บนานก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาโดยเฉพาะธุรกิจอาหารเนี่ย เพราะคนนิยมของสดถ้าเกิดคุณมาน็อกหรือมาแช่ไว้นานๆเป็นไงความสดมันก็ไม่ดีแล้วมันต้องสิ้นเปลืองในเรื่องของอะไรครับค่าไฟที่ต้องเก็บรักษารักษาอุณหภูมิอะไรทั้งหลายนะครับ อัตราการหมุนเวียนของสินค้าต้องดีมาก คำว่าหมุนเวียนก็คืออะไรหมุนแล้วก็เวียนอย่างนี้เหมือนกับของบนชั้นสินค้าคุณเห็นไหมครับถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาหยิบบ่อยพนักงานต้องจัดของวางบนชั้นบ่อยๆนั่นคือหมุนเวียนครับแสดงว่าเป็นสินค้าที่ขายดีนะครับแต่ถ้าเกิดตัวไหน หนึ่งเดือนผ่านไปแล้วสองเดือนแล้วมันไม่ขยับเลยแสดงว่าเป็นไงครับสินค้าตัวนั้นจมอยู่กับเราเงินก็จมอยู่ตรงนั้นนะครับมีสินค้าเพียงพอตลอดเวลา เพราะอะไรครับถ้าเกิดไม่ ขาดลูกค้ามาหาซื้อมาหาซื้อไม่มีไม่มีเป็นไงครับสูญเสียในการสร้างรายได้แล้วบางครั้งลูกค้าคิดว่าร้านเรานี่ขาดสินค้าบ่อยเขาก็ไม่แวะมาก็เป็นการสูญเสียโอกาสในการสร้างรายได้ระยะยาวไปเลยนะครับ ทีนี้มันก็มีครับว่าคุณต้องมาควบคุมสต็อกที่ไม่มีประสิทธิภาพเกิดจากอะไรครับสินค้าที่มีการหมุนเวียนต่ำขายไม่ดีละนะหรือเป็นสินค้าที่มีราคาต่อหน่วยสูงมากนะครับอันนี้เราจะต้องหาวิธีการแก้ไขยังไงก็ดูไปก่อนนะครับนี่คือเหตุผลอันหนึ่งว่าเราบริหารสต็อกไม่ดีระบบจัดเก็บการวางแสดงสินค้าไม่ดีค้นหายากเห็นไหมครับโดยเฉพาะร้านค้าเก่าๆนะครับวางแผนไม่ดีร้านขายเสื้อผ้าที่จัดเรียงเสื้อผ้าไม่ดีอะไรทั้งหลายนะครับ วางทับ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 ของเก่ายังไม่ได้ออกของใหม่มาวางทับซ้อนก็หยิบแต่ของใหม่ขายอยู่เรื่อยนะครับไม่รู้ตัวใดมาก่อนหรือมาหลังอันนี้อันตรายมากนะครับ ฉะนั้นนะครับมันระบบบัญชีมันก็มี first in first out นะครับนะเรื่องอะไรครับ last in first out นะครับพวกนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ไม่บันทึกข้อมูลสินค้าครับระบบบันทึกต้องรู้ครับว่าสินค้าตัวไหนเข้ามาจำนวนเท่าไหร่เข้ามาเมื่อไหร่เป็นมูลค่าต่อไหร่นะครับแล้วถ้าเกิดมันจมนานเราต้องหาทางระบายไหมนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าสินค้าชนิดใดมีความต้องการสูงอันนี้อันตรายแสดงว่าคนประกอบธุรกิจไม่รู้ว่าตัวไหนขายดีขายไม่ดี อีกประเด็นหนึ่งครับระบบการที่ควบคุมไม่ดีก็คืออะไรครับ ขโมยได้ง่ายนะครับโจรกรรมได้ง่ายแสดงว่าเราไม่มีระบบป้องกันในเรื่องพวกนี้นะครับไม่มีระบบการควบคุมที่ดี ปัจจุบันมันมีเยอะครับ อะไรนะครับบาร์โค้ดหรืออะไรนะระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี ทั้งหลายนะครับที่จะเข้ามาคอยควบคุมในเรื่องพวกนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูครับประเด็นที่สำคัญก็คือที่หมุนเวียนช้า ขายไม่ออกละ หรือเป็นสินค้าที่มีมูลค่าต่อหน่วยสูงมากเช่นอะไรครับทองคำเนี่ยนะ ต่อนะครับตอนนี้ทองบาทนึงก็นะครับห้าหกหมื่นนะครับ หรือรถยนต์อย่างนี้นะครับมันก็เลยมีการหมุนเวียนช้ามันก็คงหมุนเวียนช้ากว่าสบู่ยาสีฟันอยู่แล้วนะครับ สินค้าที่มีลักษณะเฉพาะเช่นพวกเครื่องจักรอุตสาหกรรมทั้งหลายนะครับ แล้วก็อะไรครับ บริหารระบบสินค้าคงคลังไม่ดีอันนี้เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาได้แสดงว่าอะไรครับเราไม่มีระบบการจัดการที่ดีว่าอะไรมาถึงก่อนก็ต้องรีบระบายออกก่อนนะครับ ผลทำให้เกิดอะไรครับเงินจะจมเยอะพอจมในตัวสินค้าเยอะๆขาดสภาพคล่อง พอปุ๊บสินค้าอยู่กับเรานานๆเนี่ยมันก็ล้าสมัยบางอย่างมันมีอายุไขเสื่อมคุณภาพ ต้องระมัดระวังครับโดยเฉพาะสินค้าประเภทไหนครับสินค้าที่มีอายุไขพวกอาหารอะไรทั้งหลายนะครับสินค้าที่เป็นแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอะไรทั้งหลายพวกนี้ใช่หมดเลยสินค้าที่เป็นเทคโนโลยีนะครับโทรศัพท์มือถือถ้าเกิดมันตกรุ่นเกิดอะไรร้านคุณเดี๋ยวมันก็มีอะไรครับรุ่นใหม่ๆเข้ามานะครับ ขาดทุนต่อหน่วยสินค้าครับ นะครับ นั่นคืออะไรครับจะทำให้ขาดทุนแล้วล่ะเพราะว่าบางครั้งนั้นเราต้องขายขาดทุนเพื่อระบายสต็อกเอาเงินสดกลับมา แล้วถ้าเกิดอยู่กับเรานานโอกาสที่จะอะไรครับสินค้าสูญหายมีมากเพราะเราจำไม่ได้บ้างอะไรบ้างนะครับระบบบันทึกเราไม่ดี ก็มีคนมาลักขโมยไปได้ไหมนะครับของหายแล้วก็ยังไม่ทราบนะครับ แนวทางแก้ไขเป็นไงครับลดราคาสินค้าต่อหน่วยเพื่อล้างสต็อกครับ สังเกตไหมครับพอปลายปีแล้วจะมีครับ big sale กันใหญ่เลยนะนะครับ ทำเลยครับว่าลดราคาล้างสต็อกนะครับ ร้านอะไรครับเฟอร์นิเจอร์ก็ยังเป็นนะครับนะร้าน เสื้อผ้าแฟชั่นทั้งหลายนะครับ ก็มีนะครับว่าคุณจะลดราคาไงนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไหมหรือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ระบายออกไปสองชิ้นถ้าเกิดอะไรครับลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็บางครั้งลูกค้าซื้อตัวเดียว เพิ่มการส่งเสริมการขายเห็นไหมครับ กระตุ้นครับแสดงว่าต้องให้เปอร์เซ็นต์กับใครครับพ่อค้าคนกลางมากขึ้นเพื่อที่ก็จะได้ผลักสินค้านี้ไปนะครับแล้วก็ค้นหาตลาดอื่นเพิ่มเติมครับนะเพื่ออะไรครับ อาจจะไประบายสินค้าที่อื่นที่ว่าสินค้าตัวนี้ไม่ถึงมือลูกค้านะครับลูกค้าก็อาจจะมาซื้อเห็นไหมครับนั่นเป็นวิธีการอันนึง แล้วก็ <coughs> ไม่จัดเก็บสินค้าไว้กิจการในกรณี ที่อะไรครับสินค้านั้นมีมูลค่าต่อหน่วยสูงมาก เคยเห็นไหมครับขายโดยแคตตาล็อก พวกนี้เช่นรถยนต์ต่อหน่วยราคาแพงนะครับเครื่องจักรราคาแพงให้ดูก่อนแล้วถ้าเกิดคิดว่าสเปคนี้ใช่ค่อยไปดูเลยครับที่โรงงานผู้ผลิตเลยไหมคุณไม่ต้องจัดเก็บสต็อกไว้เยอะนะครับนะ หรืออีกวิธีหนึ่งใช้วิธีการถ่ายโอนเลยครับเหมือนคุณเป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้างก็สั่งปูนร้อยถุงเลยโครงการบ้านจัดสรร พอปุ๊บคุณก็สั่งไปที่โรงงานแล้วบอกร้อยถุงนี้ไม่ต้องลงที่ไหนครับไม่ต้องลงที่ร้านค้าไปที่ไซต์งานก่อสร้างเลยเห็นไหมครับคุณไม่ต้องมาแบกสต็อกไว้อยู่นี่คือแนวทางการแก้ไขนะครับ ก็พอจะได้แนวทางไปในการแก้ไขในการบริหารสต็อกสินค้านะครับ อย่าลืมว่าเงินทุนมันจม แล้วถ้าเกิดมันไม่หมุนเวียนกลับมาเป็นเงินสด คุณก็จะขาดสภาพคล่องได้นะครับ